ครับผมอันนี้จะเป็นหูฟังรุ่น arctis เจ็ด Plus นะครับผม ก็คืออาการชาร์จแบตไม่เข้านะครับ เชื่อมต่อไม่ติดนะครับผม อ่าสำหรับเครื่องที่เพิ่งซื้อไปนะครับ แล้วไปอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือ เราเอาไปชาร์จกับที่ชาร์จโทรศัพท์ที่กำลังไฟสูงๆนะครับผม ตัวเครื่องจะทำการเข้า safe mode นะครับผม อ่ะ ถ้าเกิดอาการผิดปกติเกี่ยวกับระบบไฟนะครับ จะเข้าสู่ safe mode ก็คือต่อสายชาร์จเข้าไปนะครับ
ยังไงก็ต้อง
จะชาร์จไม่เข้าแล้วก็เปิดไม่ติดนะครับผม ชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติด นะครับ จะมีเสียงจะมีแค่ไฟตัวไมค์ที่ติด กดปิดเปิดนะครับผม อ่าเห็นไหมครับ จะมีแค่ไฟตัวไมค์ที่ติด
สิบเอ็ดเดือน
ที่ติดนะครับผมแต่ไม่สามารถกดได้กดเปิดเครื่องได้ อ่ะวิธีแก้ไขนะครับผมเบื้องต้นเลยถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ ให้ลูกค้านะครับ อ่าทำการพลิกหน้าหูฟังขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมตัวสายชาร์จยังคงต่อไว้อยู่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ดึงฟองน้ำฝั่งที่มีไมโครโฟนออก นะครับ ดึงฟองน้ำฝั่งที่มีไมโครโฟนออก เราจะสังเกตเห็นจะมีรูอยู่ด้านบนนะครับ จะมีรูอยู่ด้านบน ด้านบนเท่านั้นนะ เป็นรูเดียวๆ รูเดียวตรงนี้ ให้เรานะครับใช้คลิปหนีบกระดาษนะครับ ผมอันนี้ง้างออกมานะครับ แล้วทำการกดลงไปในรูนี้เบาๆนะครับ ไม่ต้องแรง มันจะดังกึกๆนะครับ อ่า มันจะดังกึกๆอย่างนี้นะครับผม อ่า พอเรากดไปหนึ่งครั้งนะครับ ตัวสถานะไฟตรงนี้จะขึ้นนะครับ จะขึ้น จะขึ้นมาทันที ให้เราทำการกดเปิดเครื่องนะครับ กดค้างนะครับ โอเค ให้สถานะไฟเปลี่ยนเป็นกระพริบอย่างนี้นะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ หลังจากนั้นปุ๊บ ก็จะเข้า อ่า ก็จะชาร์จนะครับ แล้วก็จะโชว์สถานะชาร์จ อ่า ถ้าตัวเครื่องที่ปล่อยให้แบตหมดไปเลยนะครับผม เราก็แค่รอชาร์จให้ตัวไฟตัวนี้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะลองถอดดูนะครับ ว่าสถานะแบตจะเหลือแค่ไหน นะครับ แบตก็จะเหลือศูนย์นะครับผมนะครับ อ่า นะครับ พอกดเช็คสถานะนะครับ มันก็จะขึ้นแดงอย่างนี้ ก็คือแบตเตอรี่ จะหมดนั่นเอง เดี๋ยวเราชาร์จทิ้งไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่ทำการรีเซ็ตแล้ว ถ้าเกิดว่าตัวเครื่องไม่มีแบตเลย ส่วนวิธีการใส่ฟองน้ำนะครับ วิธีการใส่ฟองน้ำนะครับ จะมีขอบยาง วิธีการใส่ฟองน้ำนะครับผม หลังจากที่เราทำการรีเซ็ตเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค ให้สังเกตตรงขอบตรงนี้นะ แล้วก็ตรงขอบยางตรงนี้นะครับผม ให้เราเนี่ย เอาตัวขอบที่เป็นขอบตัวยางตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปก่อนสักมุมหนึ่งแล้วกดไว้นะครับ แล้วค่อยไล่ใส่นะครับผม อย่างนี้ นะครับ แล้วก็สองนิ้วกดไว้นะครับ เอานิ้วสอดเข้าไปด้านในนะครับผม สอดไปด้านใน แล้วก็ดันตัวนี้ออกมา ดันปีก ตัว ฟองน้ำนะครับ ค่อยๆไล่เรื่อยๆ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ อ่าโอเค สังเกตทรงด้วยนะครับ ให้ทรงมันใกล้เคียงกับตัวหูฟังนะครับ ค่อยๆไล่มานะครับ โอเค ประคองตัวหูฟังไว้นะครับ แล้วก็ค่อยๆกระดัน ค่อยๆดันเข้ามานะครับ โอเค จนเข้าหมดแล้วนะครับผม โอเค เข้าหมดแล้วเนี่ย ให้ทำการลองขยับนะครับ ตัวฟองน้ำนะครับ ไปมาดู จัดทรงให้เข้ากับตัวหูฟังนะครับ อย่างนี้ นะครับ โอเค เท่านี้เอง